สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงหุ้นกลุ่ม Softwere กันหน่อยนะครับ ทุกคนเคยสงสัยกันหรือเปล่านะว่าทำไมหุ้น Softwere ที่เราถือๆกันอยู่เนี่ยบางตัวประกาศงบออกมาอย่างเทพเลยนะฮะรายได้เติบโตแบบก้าวกระโดด สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ราคาหุ้นกลับนิ่งสนิทนะหรือบางทีเนี่ยร่วงสวนทางเรา จนเราเนี่ยแปลกใจแล้วก็งงกันไปเลยทีเดียวนะครับความลับที่นักลงทุนรายใหญ่เขาดูกันเนี่ยแต่รายย่อยแบบพวกเราเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงข้อมูลหรือเราอาจจะมองข้ามข้อนี้ไปนะครับสิ่งนี้นะฮะผมเรียกว่านะการเสกหุ้นใหม่มาแบ่งหารให้กับเรานะหรือศัพท์ทางเทคนิคก็จะเรียกว่า เอส บี ซี นั่นเองทุกคนหรือย่อมาจาก Stock Based Compensation นะครับทุกคนลองนึกภาพนะครับสมมุติเรามีพิซซ่าหนึ่งถาดนะครับเราซื้อหุ้นเพราะหวังว่าเราจะได้กินพิซซ่าถาดใหญ่ใช่ไหมทุกคนแต่จู่ๆนะครับเจ้าของร้านเนี่ยกลับเสก ชิ้นพิซซ่าเพิ่มนะครับจากถาดเดิมที่เราซื้อมานี่แหละทุกคนครับเอาไปแจกเป็นโบนัสให้กับพนักงานนะผลก็คือพิซซ่าถาดใหญ่ขึ้นก็จริงครับรายได้บริษัทโตขึ้นก็จริงครับแต่ชิ้นที่เราถืออยู่ในมือเนี่ยกลับเล็กลงเรื่อยๆนะเพราะโดนพนักงานเนี่ยมาแบ่งหารไปนะครับนี่คือสาเหตุนะครับที่ทำให้บริษัทเนี่ยโตแต่ว่าเงินในกระเป๋าของเราไม่โตตามนะครับบริษัทเทคหรือว่าบริษัท Softwere ในอเมริกาส่วนใหญ่นะครับจะจ่ายค่าจ้างหรือว่าจะจ่ายโบนัสให้กับพนักงานเนี่ยเป็นหุ้นนั่นเองนะครับหรือที่เราเรียกว่า dilution นั่นเองนะครับเวลาหุ้นต่างๆออก dilution มานะอันนี้เป็นคำที่เรามักจะคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นนะเพื่อนๆเมื่อบริษัทแจกโบนัสเป็นหุ้นนะ พนักงานนะครับก็พากันเทขายหุ้นนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ราคาหุ้นมันตกด้วยนะครับและก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้หุ้นเนี่ยเจือจางลงด้วยนะครับรายได้ที่โตนะครับแต่แท้จริงแล้วนะครับบริษัทไม่ได้โต มากมายขนาดนั้นนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยมีกราฟมาให้ทุกคนดูนะครับ เป็นกราฟที่เปรียบเทียบกันระหว่าง เอส บี ซี นะครับเราจะเอาค่า เอส บี ซี ตรงนี้แหละนะมาหารกับรายได้นะครับเปรียบเทียบกับการเติบโตของรายได้แบบคาดการณ์นะจะแบ่งโซนให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมี position อยู่ตรงไหนนะครับภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นนะครับการเปรียบเทียบระหว่าง เอส บี ซี ต่อ Revenue นะฮะแล้วก็เราจะเอาไปเปรียบเทียบกับ Revenue Growth นะครับที่อยู่ในแกน X นะครับก่อนอื่นนะฮะ เอส บี ซี อย่างที่ผมบอกไปนะฮะก็คือค่าจ้างด้วยหุ้นนะฮะบริษัทจะประหยัดเงินนะครับในการ จ่ายให้กับพนักงานนะฮะโดยการจ่ายเป็นหุ้นแทนนะครับที่ผมบอกไปแล้วว่าเป็น dilution นะครับในส่วนของ เอส บี ซี หาร Revenue ตรงนี้จะบ่งบอกอะไรนะครับมันคือค่าตั๋วของการเติบโตทุกคนจับมาหารกันนะเพราะจะบอกได้ว่านะครับทำยอดขายได้ดีมากน้อยแค่ไหนสมมติว่าเราขายได้หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมทุกคนบริษัทต้องยอมเสียหุ้นไปกี่บาทนะครับ เพื่อจ่ายให้กับพนักงานนะนี่อย่างสมมติว่า บริษัทจ่ายให้กับพนักงานไป สามสิบ บาทใช่ไหมเพื่อนๆแสดงว่า เจ็ดสิบ บาทเนี่ยเข้าบริษัทอีก สามสิบ บาทจ่ายเป็นหุ้นให้กับพนักงานไปประมาณนี้ทุกคนถ้าหารกันออกมาแล้วนะครับค่ายิ่งสูงนะครับแสดงว่าบริษัทเนี่ยจ่ายให้กับพนักงานมากเกินไปนะครับจนจนทำให้รายได้เข้าบริษัทเนี่ยมีมูลค่าน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับดังนั้นนะครับค่าในแกน Y เนี่ยถ้ายิ่งสูงนะครับยิ่งไม่ดีนะครับส่วนในแกน X นะครับก็คือ revenue growth นะอันนี้ตรงตัวอยู่แล้วนะครับนั่นก็คืออัตราการเติบโตของรายได้นะครับยิ่งตัวเลขมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับแสดงว่าบริษัทเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้แบบก้าวกระโดดนั่นเองนะครับดังนั้นเราจะมาพิจารณานะเพื่อนๆหุ้นที่อยู่ในโซนนะครับแกน X ชิปมาทางขวาดีนะครับส่วนแกน Y เนี่ยชิปลงมาด้านล่างถือว่าดีนะครับถ้าเพื่อนๆดูเป็นสีๆนะก็จะสังเกตเห็นว่าหุ้นสีแดงเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงนะครับสีเหลืองก็จะอยู่ในโซนกลางๆนะครับส่วนสีเขียวเนี่ยคือหุ้นที่ปลอดภัยนะก็คือทำ dilution ต่ำนั่นเองนะครับบริษัทสามารถเติบโตไปพร้อมกับเราได้นะครับ อ่ะทีนี้นะเรามาดูกันแต่ละโซนกันนิดนึงนะครับแต่ละโซนนะครับจะสังเกตให้เพื่อนๆเห็นว่าโซนสีแดงเนี่ยอันนี้เป็นโซนค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียวนะครับดูอย่างพวกหุ้น Snow นะ Team หรือว่า Sentinel One หรือว่าหุ้น S เนี่ย พวกนี้นะเพื่อนๆอาจจะเป็นหุ้นที่อาจจะโตไม่คุ้มเสียนะครับยอดขายอาจจะไม่ได้โตเยอะมากนะครับบริษัทเหล่านี้เนี่ยจะ ทำ dilution นะโดยการแจกพนักงานสูงถึงระดับ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เลยนะเพื่อนๆหุ้นกลุ่มนี้จึงราคาขึ้นค่อนข้างยากนะเพราะว่าพนักงานที่ได้หุ้นมาฟรีใช่ไหมก็เทขายนะครับเอาเงินสดออกมานะแรงเทขายมันเลยกดนะไม่ให้ราคาหุ้นมันขึ้นไปได้นั่นเองนะครับส่วนโซนที่สองนะโซนนี้ผมเรียกว่าโซนทองคำละกันเพื่อนๆเป็นเครื่องจักรทำเงินนะเป็นโซนอยู่ทางขวานะชิปมาทางขวาล่างนะหุ้นในกลุ่มนี้ยกตัวอย่างนะครับก็ Shopify นะ AppLovin นะครับ Microsoft นะฮะเนี่ย Google Apple อะไรเหล่านี้นะครับ ก็ถ้าเอาทางขวาจริงๆก็จะเป็นโซนนี้อันนี้อาจจะจัดเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับโซนทางขวาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็คือหุ้นนางฟ้าของจริงเพื่อนๆนะครับเพราะว่ายอดขายโตระเบิดนะฮะอยู่ขวาสุดยิ่งดีนะครับเพราะว่า บริษัทเนี่ยแจกเงินนะครับพิมพ์หุ้นนะฮะแจกให้กับพนักงานเนี่ยเป็นสัดส่วนที่น้อยมากนะครับอยู่ในโซน สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแปลว่าเงินทุกบาทที่หาได้นะครับก็จะไหลเข้ากับ บริษัทนะหรือว่าผู้ถือหุ้นก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับไม่มีใครมาแย่งชิ้นพิซซ่าเราหรือว่าไม่มีใครมาแย่งส่วนแบ่งของเรานะครับตลาดพร้อมจะจ่ายราคาแพงให้กับหุ้นกลุ่มนี้เสมอนะฮะนี่ยกตัวอย่างนะครับส่วนโซนที่สามนะก็คือโซนป้อมปราการที่มั่นคงเมื่อกี้ผมพูด Google Microsoft อะไรพวกนี้ใช่ไหมขอจัดเป็นอีกโซนหนึ่งแล้วกันเพื่อนๆก็เป็นโซนนี้นะครับสำหรับโซนที่มี moat ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับพวกนี้เนี่ยจะอยู่โซนนี้ทั้งหมดเพื่อนๆสังเกตนะว่าพวก Big Tech จะอยู่โซนนี้หมดเลยนะครับพวกนี้ก็คือเลิกเล่นเกม Dilution แล้วเพื่อนๆก็คือทำน้อยมากถ้าทำก็จะทำน้อยมากนะครับในการแจกหุ้นให้กับพนักงานนะเพราะบริษัทเนี่ยเน้นใช้เงินสดปั๊มกำไรจริงๆนะครับสังเกตว่าหุ้นพวกนี้จะมีเสถียรภาพที่ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าไม่ได้มีตัวหารเพิ่มหรือ dilution เพิ่มนะครับมาคอยเจือจางให้มูลค่าหุ้นที่อยู่ในมือเราเนี่ยลดลงไปนะครับหุ้นกลุ่มนี้ถือว่าเป็นหุ้นที่มั่นคงแล้วก็สามารถแทงพอร์ตเราได้ถ้าในยามที่หุ้นกลุ่มซอฟต์แวร์เหล่านี้มันลงหนักๆนะครับหุ้นกลุ่มที่สี่นะก็คือนักรบสาย tech นะก็คือโซนสีเหลืองตรงนี้นะครับพวกนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่ม Cyber Security นะฮะซะส่วนใหญ่นะครับก็จะมีหุ้นกลุ่มซอฟต์แวร์อื่นๆบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นพวก Okta นะ UiPath นะครับ CrowdStrike หลายหลายๆตัวนะครับเนี่ย MongoDB Datadog นะครับ CyberArk Hub นะฮะนี่หลายๆตัวเลยนะครับที่อาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะครับเนี่ยหุ้น Zoom ด้วยนะครับก็หุ้นกลุ่มนี้นะฮะเติบโตดีนะฮะเพื่อนๆอยู่ที่ระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยการเติบโตของรายได้เนี่ยอยู่ในระดับเกือบๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชิปมาทางด้านขวานิดนึงนะครับแต่การ dilution หรือว่าการแจกหุ้นก็ยังคงสูงอยู่นะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยอยู่ในโซน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าต้องจ้างคนเก่งมาสู้ตลอดเวลานะก็ต้องจ้างเขาด้วยการให้หุ้นแหละเพื่อนๆนะครับกลุ่มนี้ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าถ้าวันไหนเนี่ยยอดขายเริ่มโตช้าลงเนี่ยแต่ยังคง dilution หรือว่าแจกหุ้นเท่าเดิมเนี่ยมูลค่าหุ้นก็จะร่วงไปสู่จุดที่อันตรายทันทีเลยนะครับอันนี้เป็นโซนที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยน่าจะเห็นภาพชัดมากขึ้นนะว่าหุ้นซอฟต์แวร์บางตัวงบโตสวยนะครับแต่จริงๆแล้วข้างในนั้นน่ะมันมีอะไรมากกว่าที่เรามองเห็นอีกนะครับและก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็น case study เป็นเคสกรณีศึกษาพิเศษเพื่อนๆเห็นหลบมุมตรงนี้ไหมนะครับก็คือหุ้นของ Palantir นั่นเองนะครับอดีตเนี่ยเคยเป็นหุ้นที่ทำ dilution เยอะมากเลยนะครับและก็ถูกตลาดเนี่ยพากันด่านะแทบจะทั้งโลกเลยนะครับแต่เพื่อนๆลองดูนะครับปี สองพันยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย Palantir ได้พลิกโฉมนะครับทำให้ล่าสุดเนี่ย Palantir ตกลงมาอยู่ที่ระดับที่ค่อนข้างต่ำมากเลยนะอย่างที่ผมบอกนะว่าอยู่โซนบนๆเนี่ยยิ่งอยู่โซนบนๆยิ่งอันตรายนะยิ่งตกลงมาโซนล่างๆยิ่งปลอดภัยมากขึ้นตอนนี้ Palantir ก็ถือว่าลงมาได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ Revenue Growth เนี่ยสูงสุดในกลุ่มซอฟต์แวร์เลยนะเพื่อนแต่ว่าทำ dilution ก็ balance ได้ดีมากขึ้นนะครับ dilution น้อยลงเยอะมากเลยนะครับยอดขายโตเร็วกว่าตัวหารโตเร็วกว่า dilution นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ พลิกโฉมแล้วก็ทรงประสิทธิภาพมากณตอนนี้นะครับ ถ้าให้กลุ่มซอฟต์แวร์ณตอนนี้เนาะ Palantir ก็ติดอันดับต้นๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถามว่าหุ้นกลุ่มที่อยู่ในโซนแพงเหล่านี้ หรือโซนกลางๆเหล่านี้ จะพลิกโฉมมาเป็นแบบ Palantir ได้ไหมนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้นะ แต่ก็นั่นแหละเพื่อนๆ มันอาจจะต้องลุ้นนิดนึงนะครับว่าโอกาสที่มันจะเป็นแบบ Palantir ได้เนี่ย มันก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับ บางตัวถ้าเราถือไปนะฮะ ยิ่ง dilution ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็อาจจะอันตรายต่อหุ้นของเราได้นะครับ เพราะว่ามันจะผันผวนรวมถึงราคามันจะดิ่งแรงมากเลย เพื่อนๆลองสังเกตนะว่าเวลาหุ้นตัวไหนทำ dilution หรือว่าจ่ายหุ้นให้กับพนักงานเนี่ย หุ้นตัวนั้นก็จะตกแรงมากๆเลยนะ เท่าที่ผมเคยอ่านข่าวมาส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเรารู้กันแบบนี้แล้วนะฮะ หุ้นตัวไหนอยู่ในโซนปลอดภัยนะครับ นี่นะสีเขียวทั้งหมดเนี่ยสามารถพิจารณาได้เลยนะครับ แล้วทีนี้นะฮะอันนี้เป็นภาพกราฟที่พอตระหว่างสองตัวนี้ แล้วถ้าเราจะไปศึกษาเองล่ะ เราจะดูได้จากตรงไหนนะครับ หากเพื่อนๆใช้เว็บไซต์ของ Seeking Alpha ในการสืบค้นข้อมูลหรือว่าทำการวิเคราะห์หุ้นอยู่แล้วนะฮะ เพื่อนๆสามารถ search รายชื่อหุ้นตัวนั้นได้นะครับ ยกตัวอย่างผมดู Snow เนาะ Snow เมื่อกี้อยู่ในโซนแดงใช่ไหมเพื่อนๆ อย่าง Snowflake เนี่ย ให้เพื่อนๆมาดูที่เมนู Financial นะฮะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถเลือกดูเป็น annual ได้นะ เป็น quarterly ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ view เนี่ยเพื่อนๆจะดูเป็นค่าจริงๆ ที่เป็นตัวเลข หรือว่าจะดูเป็น วาย โอ วาย ก็ได้ อันนี้จะโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อันนี้จะให้เลือกจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายนะครับ แล้วก็สกุลเงินนะ เราสามารถเลือกสกุลเงิน เราจะดูเป็นเงินบาทก็ได้นะครับ แต่ดูเป็นเงิน ยู เอส เนี่ยแหละฮะ เป็น ยู เอส เป็นสกุลเงินที่สากลดีนะครับ เมนูที่ผมบอกไปนะครับ Stock Based Compensation หรือว่า เอส บี ซี ที่ผมอธิบาย Technical Term ไปตอนต้นนะฮะ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยค่าเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเนาะ ในอดีตสูงกว่านะครับ ตอนนี้ก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ แสดงว่าการทำ dilution เนี่ยดีขึ้นนะครับ เนี่ยการทำ dilution ดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราดูเป็นตัวเลขเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยมันก็ยังมีแนวโน้มที่ขึ้นอยู่นะเพื่อนๆจากปี สองพันยี่สิบสาม มาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยแนวโน้มก็ยังคงสูงขึ้นอยู่นะครับ แต่ถ้าเทียบกับปีก่อนเป็นตัวเลขตรงเนี้ยอยู่ในโซนที่อาจจะยังปริมๆอยู่นะ ยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะ ดูอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ก็คือหุ้นของทีมนะ หรือว่าหุ้นนี้นะครับ ใครเก็บหุ้นนี้นะครับ ก็ลองสังเกตไปได้นะ เนี่ยอยู่ในระดับ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นนะครับ และถ้าดูเป็นกราฟเนี่ยก็อยู่เป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะ ก็เลยไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมหุ้นของทีมเองก็ร่วงหนักในช่วงนี้นะครับ แล้วถ้าเรามาดูหุ้นที่ปลอดภัยกันบ้างเพื่อน อย่างหุ้น Shopify ที่ทำ dilution ค่อนข้างต่ำนะ Shopify เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเนี่ย Stock Based Compensation หรือว่า เอส บี ซี เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำมากๆนะ ไม่เกิน สิบ เลยนะ แสดงว่าหุ้นนี้เนี่ยทำ dilution ที่ต่ำมากนะ การแจกหุ้นให้กับพนักงานเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ดังนั้นนะครับรายได้หรือว่ากำไรที่เข้าบริษัทเนี่ยเข้าแบบเน้นๆนะไม่ต้องแชร์ใครนะ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ได้เต็มๆเช่นเดียวกันนะ อันนี้ถือว่าปลอดภัยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกหุ้นหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างมั่นคงนะก็คือหุ้นของ Microsoft นั่นเองนะครับ เอส บี ซี นะเนี่ยเพื่อนๆไม่แทบจะไม่เกิน สิบ เลยนะครับเนี่ย สามสี่ ไตรมาสล่าสุดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างต่ำมากนะ มีบางไตรมาสที่ขึ้นไปสูงบ้างนะครับ แต่ก็โดยเฉลี่ยเป็นอีกหนึ่งหุ้นนะครับที่ค่า เอส บี ซี ค่อนข้างต่ำนะ ซึ่งถ้าเราเอา เอส บี ซี ไปหารกับ Revenue เนี่ยก็จะสามารถพลอตเป็นกราฟที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้ได้นะครับ ก็คือกราฟนี้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลณวันนี้นะฮะ วันที่อัดคลิปนะเพื่อน ในอนาคตนะฮะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ อันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเราในการไปติดตามแล้วล่ะเพื่อนๆนะครับ ว่าหุ้นที่เรากำลังลงทุนอยู่กลุ่มซอฟต์แวร์นะครับ เอส เอ เอ เอส หรือว่า Software as a Service เนี่ย บริษัทแต่ละบริษัทค่าเหล่านี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ เพื่อนๆลองเอารายชื่อหุ้นเหล่านี้นะไป search ดูนะ หรือใครมีช่องทางในการดูค่า เอส บี ซี เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ นอกจาก Seeking Alpha ผมว่าเว็บวิเคราะห์หุ้นอื่นๆก็อาจจะพอมีให้ดูบ้างนะครับ แต่ส่วนตัวผมใช้ Seeking Alpha เป็นหลักนะ ก็เลยเนี่ยเอามาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้มองเห็นมุมมองอีกหนึ่งมุมมองนะว่าทำไมหุ้นกลุ่มซอฟต์แวร์บางตัวงบดีนะ การเติบโตของรายได้สูงลิ่วเลยนะ แต่ราคาหุ้นดิ่งลงเอาเรื่อยๆนะ นี่เป็นหนึ่งเหตุผลนะครับที่นักวิเคราะห์ รายใหญ่หรือว่านักลงทุนรายใหญ่เขาจะเอามาพิจารณาแล้วก็เทขายหุ้น ถ้าประกาศไตรมาสหรือว่าถ้างบออกมาไม่ค่อยสวยนั่นเองนะครับ ชอบคลิปนี้หรือเปล่านะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะฮะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ ด้วยนะว่าคิดเห็นยังไงนะครับ ลงทุนหุ้นซอฟต์แวร์ตัวไหนอยู่นะฮะ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ